สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ แต่อาจจะพอทราบอยู่แล้วว่าปัจจุบันนี้ ASUS เริ่มเป็น แบรนด์ที่ทำทุกอย่างมีทุกอย่างอาจจะยังไม่ถึงกับสากกระเบือยันเรือรบเหมือนมิตซูบิชิแต่รู้ไหมว่าตอนนี้ ASUS ห่วงใยคอเกมนะครับ มีอุปกรณ์การแพทย์ด้วยนะ ก็คือคุณนั่งเล่นเกมไปสามารถตรวจชีพจร สามารถสแกนหน้าอกนะครับ อะไรต่างๆได้ด้วย เริ่มเข้ามาลุยตลาดเกี่ยวกับ medical device นะตรงนี้เขากำลัง present กันอยู่นะครับเนี่ยมีอุปกรณ์
不过老实讲啊，你说现在的这两家，如果以台湾的医疗院所或者是
วัดอุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับเครื่องวัดความดัน
呃一些比较大，除了个人居家之外，
สาย รุงรังต่างๆมีจอสำหรับ
我相信他们跟这两家的
วงการแพทย์ด้วย
买到的价钱应该都不一样。
จอพวกนี้ความละเอียดสูงมากนะครับ
所以对我而言，
ความหนาแน่นสูง ความหนาแน่นของพิกเซล โอ้ สารพัดนี่เอาจริงนะครับ
我也会主要说
แม้กระทั่ง เออ ไม่รู้อันนั้น prop หรือเปล่าไม่ prop แล้วล่ะนี่มีนาฬิกาที่ทำงานควบคู่กันนะครับ เครื่องอุลตราซาวด์อัลตราซาวด์ต่างๆ และนี่อะไร ozone water มีเรื่องของสุขภาพ ร่างกายของคอเกมด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่หรอกนะครับ ก็คือเข้ามาลุยอุตสาหกรรมวงการแพทย์นั่นเอง เออ น่าสนใจอย่างนี้นะสำหรับใครที่เรียนอยู่พระจอมนะครับ ก็จะมีคณะวิศวกรรมเครื่องมือแพทย์ คุณอาจจะมาหางานที่ ASUS ได้นะ เพราะ ASUS มีแผนก ดังกล่าวนี้ด้วยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากทาง ASUS กับ Computex ปีนี้ ถือว่าเป็นปีแรกที่เห็น อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์จากทาง ASUS